หลายคนบอกว่าคีโมมาต้องนอนซมจริงเหรอ และนี่คือสภาพของวานช่วงที่ทำคีโมค่ะเพราะวานไม่อยากนอนซมจากอาการข้างเคียงของคีโม
ค่ะ
วานจึงดูแลและเตรียมพร้อมร่างกายอย่างดีให้วานผ่านช่วงเวลาคีโมมาอย่างราบรื่น
ทำ
ไม่มีใครดูออกเลยว่าเรากำลังป่วยอยู่ตัวช่วยที่ทำให้ร่างกายวานมีแรงลุกขึ้นได้ทุกเช้าก็คืออิมูราค่ะ
ตัว มี
อิมูรามีสารสกัดจากวิตามิน
ค่ะ
เก้า ชนิด ช่วยเสริมร่างกายของวานให้ได้รับวิตามินที่มากขึ้น อิมูราหนึ่งกล่องมี
อิ
ยี่สิบแปด ซองวานทานอิมูราเพียงวันละหนึ่งซองก่อนนอนค่ะ
ว
อิมูราทานง่ายมากค่ะ
ค่ะ
เพียงนำอิมูราหนึ่งซองผสมกับน้ำเปล่า
ผสม
แนะนำเป็นน้ำเย็นนะคะ ดื่มแล้วสดชื่นดีผสมให้เข้ากันแค่นี้ก็ได้ละค่ะ
ผสม
อิมูรารสชาติเหมือนน้ำผลไม้
อิ
ดื่มง่ายดังนั้นช่วงที่ทำคีโมมาแล้วรู้สึกทานอะไรไม่ค่อยลง
ดัง
ก็มีอิมูรานี่แหละค่ะที่วานสามารถดื่มได้ง่ายๆเลย
ก็
อิมูราเป็นเพื่อนเคียงข้างวานในทุกๆเข็มของการให้คีโมทำให้วานไม่ต้องนอนซม
อิ ทำ
ลุกขึ้นมาทำกิจกรรมต่างๆ และไปเที่ยวกับครอบครัว ด้วยสภาพร่างกายที่แข็งแรง วานอยากแนะนำคนที่เพิ่งเริ่มการรักษา พยายามเตรียมพร้อมร่างกายของเราให้แข็งแรงวานอยากส่งต่อกำลังใจและผลิตภัณฑ์ดีๆเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทุกๆคนค่ะ
ว เพื่อ
ใครอยากทดลองทานอิมูราเขามีกล่องเล็กแบบสิบซองด้วยนะคะ
ค่ะ
ใครสนใจอิมูราวานทิ้งพิกัดไว้ให้แล้วนะคะ ตามเข้าไปศึกษากันได้เลยค่ะ